มันไม่ใช่อ่ะใช่ไหมครับมันไม่ใช่
มันไม่ใช่อุ้ยหัวฉลามก็บินอุ้ยเท่ว่ะ
อะ
นี่อะไรเนี่ยกูขี้เดียดว่ะ
เอา
หมายเหตุ Roblox ตัดสินใจว่าเลือดมีความสมจริงเกินไป จากนั้นเราจึงลบเนื้อหาสำคัญออกทั้งหมด
ร้อยแมปโดนลบหา
แบบ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
สยองแหง
ตัวเท่าไข่มันอะ
ไหนว่าใน ใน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 
ทำความสะอาดกลางคืนเนาะ
ใช่ใช่
อืม
อ่ะเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเวลามันมา
เดี๋ยวรอรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ามันสามวิ
อ่า
แล้วตอนนี้ไปแล้ว
อ่ะไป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 
โอ้สามสิบวิไอ้แม่เย็ด
สองหนึ่งไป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 
ไปหาเฮีย
อืม Night Cleaner
อุ้ยตอด
เออมันมี quest ด้วยมี quest มี quest
โอ้ยเหี้ยโหลดนานจังวะ
เมาส์ค้างอ๋อเอ้ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
นู่นไหน
ถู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 
มึงสูงกันจังอ่ะ
โอ้ย
โอ้ โว้
ไอ้เหี้ย
วโว้ บราเตอร์นะบราเตอร์นะทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
โอ้ยมึงอย่านี่ดิลำโพงกูแตกไอ้เหี้ย
บูทมันบูทใหม่ว่ะ
ไปดิรอไปดิ
ไม่ก็ต้องเก็บมันทิ้งถังขยะไง
ไอ้เหี้ยมีแต่เป็ดด้วยไอ้สัส อ๋อลืมลืมลืม
อินเทอร์เฟซจริงกูตัวเท่าขาไอ้เหี้ย
<laughs> นีโน่มันตัวสูงอย่างวะมึงมันเป็นกับ map ไอ้เหี้ย
สูงลงไปที่ไหนวะ
quest room ห้องน้ำห้องน้ำโอ้โหโอ้โห
เอาเนี่ยถูกแล้ว
ฮะ
โอ้เหมือนขี้เลย
ถูกแล้ว
ไหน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 
<laughs> อยู่นี่
ไอ้เหี้ยไม่ขี้แตกไอ้สัส
ฮะ
ขี้มึงเหรอ
อิว เห็นหรือเปล่า
ทำไมมึงก้มขนาดนั้นวะแค่ขี้เอง
ตัวแค่เนี้ย
<laughs> เอาทิ้งไม่ได้วะ
หาพวกมึงอ่ะไอ้พวกเป็ด
เอาทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้ต้องไปทิ้งตรงนู้น
โอ้ปั๊บทิ้งได้คนเดียว
อ้าว
เนี่ยไอ้พวกสูง อะไรอะไร
ไม่มีนะไม่มีนะ
แล้วแม่งเดินติดกันติดกันแล้วก็เกาะกัน
ไอ้เจ้าของบ้านที่นี่มึงเป็นอะไรกับโค้กมึงบ้านคนปะเนี่ย
เกมนี้มึงต้องถามว่าเกมเนี้ยเป็นอะไรกับโค้ก
Living room
ในห้องนั่งเล่นข้างหน้า
เฮ้ยมีหมีด้วยนะ
ไปปะ
โอ้โหไม่มีแต่โค้กจริงนี่อ่ะโค้กกับทิชชู่มึงทำอะไรเนี่ย
แตกแล้วก็นอนนี่เหี้ยกูว่า
ทำไมมันเช็ดไม่สะอาดสักที
ต้องเช็ดพร้อมกันหรือเปล่าเอ้ยต้องเอาเก็บขยะหมดก่อนหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ก็เช็ดได้ปกตินะ
ต้องเก็บขยะก่อนต้องเก็บขยะก่อน
สวัสดีครับเราจะมาประมูลบ้านจากกรมบังคับคดีกันนะครับ
<laughs> ไอ้สัส มีจานละ มันต้องเอามันต้องเอาขยะที่อยู่บนน้ำมาออกก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หึ
อะไร
เปิดตู้เย็นได้ด้วยเหรอ
แต่ควายเมื่อกี้มึงเห็นอะไรไหมแม่งมีตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
เย็ด ย่า
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เอ้ยอะไรใครเดิน
อุ้ย แม่งอะ
แล้วมันหลบ
ปั๊บปั๊บปั๊บไอสัตว์ปิดประตูดิปิดประตูดิ
เฮ้ยมึงเปิดทำเหี้ยอะไรแล้ว
ทำไม มันจำไปแล้วกูโดนไปแล้ว
มึงไม่เห็นเหรอมึงไม่เห็นเหรอตัวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตัวสีแดงอ่ะ
กูโดนไปแล้วกูโดนไปแล้ว
มึงโดนอะไร
กูตั้งใจทำงานกูไม่สน
มึงโดนอะไร
ชั่วโมงละหกร้อยดอลลาร์กูไม่สน
กูไม่ตกใจกูตกใจมึง
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
กูว่ากูก็โดนไปแล้วนะ
อุ้ย
ชั่วโมงละหกร้อยดอลลาร์นี่นอ
เอ้ย
กูไม่สน
<laughs> ไม่ถูกเพื่อน
ทำกูช็อกได้นะ อ๋อแล้วมึงจะแย่งกูถูทำไมกูเอาไม้
เฮ้ยเชิญไม่ได้วะ
ไม่
ฟาดหัวซะหรอก
ยายยายใจป๊อตเว้ยยายใจป๊อต
ไปไปสนเพื่อเงินเพื่อเงิน
เก็บเร็วจัง กูปีนหัวอีกี้อยู่
ฟังไว้เพื่อเงิน
ขยะอยู่ไหนวะขยะ
แต่เอาไปทิ้งลงที่เดิมปะ แสดงว่ามันจำแกไม่เท่ากัน
ใช่
จำสแกร์แยกกูโคตรเกลียดเลย
เออ ไอ้เหี้ยมีการ spoil ให้กูฟัง <laughs> ถ้ากูต้องรู้ก่อนเพื่อน มึงเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เสียงมึงปิงอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
ไออ่ะอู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 
เด็กหลง
อะไรอะไรอะไร
ดีดาเมจดีดาเมจ
ไม่เห็นอ่ะมันเกาะขาเกาะขามึงอยู่เงี้ย
กูเห็นกูเห็นตัวสีเทาๆอืม
เปลืองว่ะ กูตัวสูง เปลืองดิตัวตัวสูง
เออก็นั่นแหละตอนนั้นแหละ
มึงออกไปสิ เหี้ย
เฮ้ยบ้านบ้านหลังนี้กูรู้สึกว่ามันจะชอบมีไอ้ฉีกกับโค้กมากเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่แดกเป็นอย่างเดียวไอ้เหี้ยโอ้ย
ถังขยะก็อยู่ตรงนี้อ่ะไอ้เหี้ย
หมดยัง
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย <laughs> ไปปิดใส่มันทำไม
เสียงพงกูแตกเสียงพงกูแตก เสียงพงกูแตก
ทางนี้ปะทางนี้ปะเอามาทางนี้ทางนี้
ไม่อันนี้สีแดงโดนไปแล้ว
แดงไหนไม่ใช่
อ้าวแล้วกูเห็นตัวสีแดง
สีขาวสีขาว อันนี้กุญแจอะไร
อุ้ย
อุ้ย
ใครปิดประตูใส่มัน
โคตรน่าสงสารเลยไอ้เหี้ย
<laughs> จะหลอกดมปิดประตูใส่
เอ้ยเหี้ย กูมุดตูดดีได้อยู่นะเมื่อกี้มึงไม่เปิดสักที
มึงแม่งเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นแหละ
เอ้ยเอ้ย
อะไร
ทำไมเธอทำอย่างนั้นน่ะดอ
ฮะ ทำอะไร
เอ้ยใครตดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อเงินเพื่อเงินฟังไว้เพื่อเงินไม่สน
โอ้ยหูกูจะระเบิดหูกูจะระเบิดหูกูจะระเบิด
ไอ้เหี้ย
กูถูกไม่มีแรงเลยวะ
ใช่ไหม
เออ บอกมันได้ไหมว่ารำคาญอ่ะบอกมันได้ไหม
ใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยดอดอ
โอ้ยเหี้ย อ่ะกูทิ้งขยะไม่ได้
มามามาขัดมาขัด มาขัดมาขัด
เฮ้ยพี่กูเข้าไม่ได้
ดออย่ามาปามันเข้าไม่ได้
มันเอาน้ำโค้กบูชาแน่เลย แน่ๆเลยว่ะ
ไอ้ควาย
เยสเยส
แอม
ตาตูด ตาตูด
มึงมันไม่ทำอะไรหรอวะ
Thank you but I need your soul
ขอ โทษเด้อมาใน
<laughs> ก็ไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าขอบคุณนะแต่กูอยากได้เออวิญญาณมึงว่ะอะไรเงี้ยดอเธอจะมาเดินเยอะเป็นอะไรชอบยืนตันเขาถามหน่อยสิ
ไม่เป็นไร ชั่วโมงละหกร้อยดอลลาร์
ซื้อเสียงอะไรเสียงอะไร
ขอโทษเด้ออามาไนไอ้เหี้ยแม่งกลางอาณาเขตละ เฮ้ยหวาร์ปด้วย
โอ๊ยไอ้เหี้ย
แอมกูไปละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บายบาย
เอากูออกไปไอ้เหี้ย
น่ากลัวจังไว้
กี้กี้
เอ้ากูทิ้งขยะไม่ได้
มันทำอะไรไหม ไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหพี่ชายไม่ได้แบบนั้นดิขี้เกียจล้างนะเว้ย
กี้
เอ้า พี่ชายบอกไม่ต้องการประตู
มึงเดินไปไหนของมึงเนี่ย
ไม่มาเดินไปไหนของมันเนี่ย
มึงเดินไปไหนของมัน ป้าป้ากลับไปทำความสะอาดต่อ เออมึงเดิน
หมดแล้วไปไม่ได้ต้องต้องรอมันเปิดประตูห้องนั้น
จิตใจมึงรักษาขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้มันเหยียบกูมันเหยียบกูเอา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 
ปั๊บปั๊บ <laughs> กูจะยกมันขึ้นไม่ได้นะปั๊บ
กี้
ขอโทษเด้อเอามาได้ หน้ามันเหยียบ
ปั๊บปั๊บไปเกมมันเล่นเล่นเล่นเกมวันนี้เล่นเกมวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อ
นี่
มึงเป็นผียังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยเราชนไม่ได้เราชนไม่ได้
โอ้ตายตายตายเหี้ยบักบักบัก
มันรับของมึง
เอากูเปิดให้เอาเอาไปเอา
<laughs> เอายังมารยาทดีซะด้วย
ปิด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 เอา
ได้อ้าวประตูกูอ้าวเหี้ย
เออพังเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
อ่า แบบ เที่ยงจบฮะ